คือฟังแล้วสนุกนะครับในกลุ่มนี้นะครับ เพราะหนึ่งว่าอาจารย์ลงละเอียดได้ชัดเจนนะจะลงละเอียดชัดเจนก็อาจจะมีบางประเด็นเท่านั้นเองนะครับ อาจจะเพิ่มเติมบางประเด็น แต่ว่าการวิเคราะห์เนี่ยเราพบว่ากระบวนการที่ที่อาจารย์ทำเนี่ยเด็กเป็นคนใช้หลักนะครับ แต่ว่าบางทีเด็กเขาไม่รู้ตัวว่าเขากำลังใช้อยู่ นี่เรามีหน้าที่จะทำยังไงให้เขารู้ว่าเนี่ยเขากำลังใช้หลักนี้นะ เพื่อเพื่อตอกย้ำให้เขาใช้ได้ดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการที่อาจารย์ออกแบบรอบมาเนี่ยเป็นกระบวนการที่เด็กใช้ โดยที่ครูใช้เครื่องมืออื่นช่วยก็คืออาจารย์จะใช้คำถามกระตุ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคำถามกระตุ้นเนี่ยเป็นเครื่องมือบางอย่างที่ใส่เข้าไป นั่นก็เห็นว่าบางทีบางกิจกรรมเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เครื่องมือเดียว มันอาจจะมีเครื่องมืออื่นที่เราช่วยเขาเพื่อให้เขาชัดเจน เราช่วยเขาเพื่อให้เขาวิเคราะห์ตนเองได้ได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนประเด็นอื่นก็เห็นด้วยกับที่อาจารย์ผอกันที่มานะครับแต่ว่าบางทีองค์ความรู้บางอย่างนี้มันอาจจะเกิดขึ้นระหว่างระหว่างดำเนินการก็ได้ นะซึ่งองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นระหว่างดำเนินการ แล้วก็เป็นองค์ความรู้ของเด็กเนี่ยอันนี้เป็นองค์ความรู้ที่มั่นคง นะเป็นความรู้ที่อย่างลึกเป็นความรู้ที่มั่นคงเพราะว่าเกิดจากลงมือปฏิบัตินะครับ ก็ก็เห็นด้วยนะครับ